โอเค ทดสอบการวิ่งนะครับ โอ้ ความ เอาใหม่ ความเร็วประมาณ ยี่สิบเอ็ด นะครับ โอเค จากเมื่อกี้ที่วิ่งทดสอบมานะครับ มีอาการกิ้งด้วย ก็ ความเร็วที่วัดได้ครับ ก็จะอยู่ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์สอง นะครับ โดยประมาณนะ บางช่วงมันวิ่งได้ถึง สามสิบ ก็ยังงงๆอยู่ว่ามันไม่ ไม่เสถียรหรือเปล่า แต่ว่าวัด สองสาม ครั้งแล้วมันวิ่งได้อยู่ประมาณ ยี่สิบ นิดหน่อย ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เรทนี้นะครับ โอเค จากที่วิ่งทดสอบมานะครับ คันนี้นะครับ ความเร็วเนี่ยเขาก็ได้อยู่ประมาณ ราวๆยี่สิบเอ็ดนะครับ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ก็ ตัวที่ใช้มาตรฐานใช้วัดก็จะเป็นของ เขาเรียกว่าอะไร ยี่ห้อ zmr นะครับ เป็นเครื่องวัดความเร็วนะครับ ของจีนนะ ซึ่งมันก็ไม่เสถียรเท่าไหร่ มันพอวัดได้นะ แต่ว่ามันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ อาจจะต้องแบบลอง test ดูสักสองสามครั้งนะครับ เพราะบางครั้งมันวิ่งไปถึง มันมีรอบหนึ่งนะวิ่งไปถึงสี่สิบเลยนะ แต่ผมดูความเร็วมันไม่น่าจะถึง ก็ต้องแบบ reset แล้ววัดใหม่นะครับ สักสองสามรอบนะ ค่าที่ได้จริงๆก็คือจะอยู่มันยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่คือรถเดิมนะครับ จากโรงงานแบตเดิมเลยนะครับ รถยังไม่ได้ลอกฟิล์มออกเลยนะ ยังไม่ได้แกะฟิล์มออกนะครับ เป็นรถเดิมๆนะ แต่ว่ามันก็มีริ้วรอยแหละ กระจกก็มีงองอ ไม่แน่ใจว่างอจาก การติดตั้งหรือว่างอจากการคว่ำนะ แต่ว่าก็ค่อนข้างใหม่ครับ เพราะว่าอย่างที่บอกฟิล์มยังไม่ได้ลอกออกเลยนะครับ มีรอยบ้างแล้วนะครับ จาก มันเป็นรถมือสองนะ จากการใช้งานลูกค้า อ่า เจ้าของเก่านะครับ แล้วก็มีแบบงอส่วนนี้ด้วยนะ อันนี้มันงอจากที่ผมซื้อมาเลยนะ เพราะว่าที่ผมลองเนี่ยเพิ่งจะลองครั้งแรกนะครับ ตามในคลิปเลยนะครับ เพราะว่าผมรอไอ้ตัวนี้อยู่ พอมันเพิ่งมาส่งก็ถึงจะได้เพิ่งจะได้ลองทดสอบ รถคันอื่นๆเดี๋ยวพอหลังจากนี้ถ้าผมเอาไปขายก็อาจจะได้ลองความเร็วด้วยนะครับ เนี้ยรถเดิมๆเนี่ยจะวิ่งได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ยี่สิบบวกๆนิดหน่อยนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนแบตหรือเปลี่ยนชุดไฟใหม่ก็จะแรงขึ้นไปอีกนะครับ ความเร็วประมาณนี้ก็เล่นได้แล้วนะครับ ก็ถือว่าสนุกอยู่ แต่ถ้าคนชอบให้มันแบบแรงๆเนี่ยก็อัพไปสักห้าสิบหกสิบเนี่ย เล่มหน้าบ้านผมว่ามันก็เต็มที่แล้ว เพราะถ้าวิ่งความเร็วไปใกล้ร้อยเนี่ย เนื่องจากว่าเราเล่นในหมู่บ้านนะ มันก็จะ อันตรายหน่อยนะครับ เพราะความเร็วมันมันสูงเนี่ย มันบังคับเอารถไม่อยู่ เดี๋ยวรถมันไปชนอะไรอย่างอื่นเนี่ย มันก็อันตรายนะครับ แต่ถ้าเล่นในสนามหรือว่า เล่น outdoor แบบถนนโล่งๆ ถนนใหญ่อะไรเงี้ย ก็เร็วเป็นร้อยได้นะ อืม ก็ทำกันได้แล้วแต่ แล้วแต่งบแล้วกันของแต่ละคนนะครับ อันนี้ก็เอามาให้ดูก่อน ระหว่างนี้คือ คลิปที่แล้วที่ลงไปคือกำลังทำคันนี้อยู่นะครับ โต๊ะก็เลยจะแน่นๆนะ ไม่ไม่ว่างเลยจริงๆ เพราะว่าตรงอื่นมัน มันแน่นทุกจุดเลย ผมไม่มีพื้นที่จะ ถ่ายแล้วนะครับ ก็เลย อ่ะ อัปเดตให้ดูกันนะครับ กับคันนี้นะ ก็ ก็ถ้าเอาไปเล่นก็ก็โอเคนะครับ ถ้าเอาไปแต่งเพิ่ม ก็แล้วแต่งบแล้วกันว่าใครจะแต่งประมาณไหนนะครับ โอเค วันนี้ก็เป็น อี พี สองนะ แล้วก็จะได้ลองรถให้กับ คือคันนี้ตั้งขายไปแล้วนะครับ และลูกค้า request มาว่าขอดูคลิปการวิ่งหน่อยก็ อืม งั้นก็เนี่ยแหละ ทีเดียวเลยนะครับ เพราะจะได้เป็น guideline ด้วยว่า อ่าถ้าใครเล่นรุ่นนี้เนี่ย รับวิ่งเท่าไหร่ ความเร็วเท่าไหร่นะ ไม่ว่าคุณจะซื้อผมหรือซื้อคนอื่นก็ เป็นมาตรฐานพื้นๆไปแล้วกัน ว่ายืนพื้นไว้มันน่าจะวิ่งอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ โอเค คลิปนี้เอาสั้นๆแค่นี้พอ อ๋อ ช่วงล่างคันนี้จะเป็นเดิมๆอยู่นะครับ เป็นเพลาเหล็ก แล้วก็โช้ค รู้สึกว่าจะเป็นโช้คน้ำมันนะ แต่ว่าเดิมๆนะครับ ผม ผมยังไม่ได้รื้อโช้คดูนะ แต่รู้สึกว่าจะเป็นโช้คน้ำมันนะครับ จากการทำงานนะนะ รู้สึกว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ มอเตอร์แปลงถ่านนะครับ ตัวนี้ ไม่รู้จะเห็นไหมข้างในว่าผม พอดีผมยังไม่ได้ ไม่ได้รื้อ ระบบเป็น สองจุดสี่ จี ไฟหน้า ไฟหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ แต่มันไม่ติดนะ ไม่รู้ว่าสายขาดหรือว่าหลอดขาดนะครับ อันนี้ไม่ได้แก้ไขมาให้นะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวมันจะยาวไป อ้อ ฝากถึงตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใน Shopee Lazada มีขายนะครับ ประมาณพันหนึ่งบวกลบนิดหน่อย ตัวนี้จะราคาถูกกว่าของสกายนะครับ แต่ว่าความเสถียรผมว่าน่าจะสู้สกายไม่ได้ ก็ตามงบประมาณ วิธีการติดตั้งก็แปะเทปกาวแค่นี้ โอเค ไปแล้วครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกิน เจอใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ไปละ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ถ้าชอบก็กดถูกใจด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วครับ